Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now?
Cutting Edge ก็เป็นคดีใหม่นะศพที่เท่าไหร่วะ ศพที่3หรือเปล่า ลูเซียสก็ตื่นมานะฮะ ท่าเดิมตลอดนะครับผม ก็เป็นศพรายใหม่ โอ้ ก็ไม่ได้เล่นมานานพอสมควร เราต้องถือของ ทำไมถือหมีไม่ได้วะ ปากกาหยิบได้ไหม ไม่ได้ หลอดไฟก็ไม่ได้ โถ่เอ้ย ในตู้อะ มีอะไรให้หยิบมั่ง หยิบไม่ได้เลย อะไรวะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรหยิบได้ เสียงใครเปิดประตู ถือรถแล้วกันนะฮะ เราต้องถือรถไป เฮ้ย แม่บ้านใหม่ ชื่ออะไรเนี่ย โจวิต้า
You should say
อ๋อ เป็นแม่บ้านใหม่นะ เราต้องก่อกวน เปิด TV เอ้ย เปิดเก๊ะ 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 ให้มันเก็บกันนะ เมื่อยมือ แล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้นะฮะ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็เปิดไฟดวงนี้แทน เพื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วเดี๋ยว ไม่ใช่ แผนที่ดิ อ๋อ ไว้แถวนี้ เหยื่อรายต่อไปนะ เป็นใครก็ไม่รู้ เอ้ย ทำไมหัวใจเต้น เปิดประตูไป กำลังหั่นหมูเลย โอ้โห สับ โอ้โห มาร์กแล้วครับ คนนี้แน่นอน โอ้โห ลุงกำลังสับหมูเลย ลุงมึงฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอ่ะ
Hello, Lucius.
อ้าวอ้าว สวัสดี ลูเซียส
You know you shouldn't be here.
อ๋อ สับ สับ โอ้ ลุงฆ่าสัตว์เนี่ย มึงสงสารหมูมั้งไหมเนี่ย หมูมัน โอ้โห โดนห้อย ชน อันธพาลครองเมือง ยางผ้าใบ ลุง ผมขอหมู ขอกินด้วย 5 โล ยังไม่ให้ผมอีก อ้าว ลุง อ้าว เอามือกวาดหมู ไอชิบให้ เดี๋ยวนะ เขากำลังทำงานอยู่ เราต้องทำอะไร เอ้ย ทำให้เขาตกใจนะ โดย การ
Well, now that you're here, you can carry those boxes to the freezer.
ทำไงวะ
They're not too heavy.
นี่ใช้พลังจิตกับอันนี้ได้เว้ยเฮ้ยทำให้หลอดไฟแตก แตกแล้ว
What the hell? Why that damn lamp explode?
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
How can I use a sawnail if I can't see nothing?
ลุงบ่นว่าเอ้ยไฟแตกเหรอ
Hey, Lucius, go and find me some new lamps, will you?
อย่างนี้ ฉันก็มองไม่เห็นหมูฉันก็ ทำงานไม่ได้ลูเซียช่วยไป
I need to keep working here.
หยิบไฟให้ลุงหน่อยได้ไหม ลุงอะไรวะ ลุงจะคอยอยู่ที่นี่เรามีหลอดไฟอยู่นี่นะเราก็เอาไปให้แกหรือเปล่า
Hey, Lucius, go and find me some new lamps, will you?
เอาไป
I need to keep working here.
แล้วก็ เดี๋ยวนะเฮ้ยพลังจิตตรงนี้ได้ ให้ลุงไปซ่อมไฟแล้วลุงไปนั่งบนไฟเรื่อยเฮ้ยเสียงตกใจคิดว่าใครเปิดประตู เอานะหนึ่ง สองสาม พลังจิต ลุงกำลังซ่อมไฟมึง ผมไม่เล็กนะครับถุยนั่นช่องแอร์เอ้ยช่างแอร์ <laughs> ช่องแอร์ ช่องแอร์มันอะไรผีหรือเปล่าอ้าวเปิดไฟแล้วสตาร์ทเอ้ยไปเรื่อย ทำงานแล้ว ลุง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 มึงล้มโอ้มี slow ด้วยเออ หน้า เออ อ๋อ เออ โอ้นี่แม่งก็ซาดิสเกิน หัวขาด ลุงไม่แบ่งหมูกู <laughs> เออฮ่ากูเห็นมึงตายกูสะใจ ฮ่าฮ่า นักสืบมาอีกแล้วครับ
This situation is ridiculous, Mr.
โอ้ โห
Wagner, and I'm holding off the Bureau from launching an inquiry.
ขอโต๊ะทำไมอ่ะนักสืบ
I'm posting a deputy at the house.
นักสืบมันคงเบื่อครับ ว่า มึงตายอะไร กันทุกเดือนมึงตายอะไรกันบ่อยๆ
It's more for your own protection.
มันคงต้องเบื่อ
I wish I could explain these as more than accidents,
ว่า กูมาบ่อย บ่อยแล้วนะเนี่ย
but I can't think of a motive. I can't imagine how anyone could have gotten away with this.
นะครับก็พ่อก็ พูดแพร่ม ไปฮะ
We'll get to the bottom of it. Just consider this house on lockdown until something comes up.
อะไรอ่ะ ขอ โต๊ะอ่ะขอโต๊ะ เคาะเป็นกอง เลยโอ้
It wasn't a pretty sight. Heads sawn in half and blood everywhere.
โอ้ แล้ว เราต้องทำลายหลัก
These freak accidents are keeping me up at night.
ฐาน หรือเปล่าครับ ไม่ทำไม่ต้องทำนะเพราะว่า
4 deaths in 4 months, all apparent accidents.
เรา ใช้พลังจิต
But I had my doubts.
ก็ ไม่ต้องทำลายหลักฐานนะ ครับผม
I still had no clear suspects, no motives, no way to even start an investigation.
ก็ ก็เป็นเหยื่อรายที่เท่าไหร่แล้ววะ
At this point, I was only sure about one thing.
รายที่3หรือเปล่า
It was not going to end here.
ก็ไม่รู้สินะจำไม่ได้ ขอโทษที
I was right about that.
<laughs> ขอโทษนะ
Another month went by when we got the call to go back to the house.
ก็
But this time it was different.
ช่วงนี้ที่
This time,
ได้มาทำ part ต่อนี้ก็เพราะว่างครับ <laughs> ว่างแล้วไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็เอาลูเซียต่อให้มันจบไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ ก็น่าจะเหลือศพอีกเยอะนะฮะครับ เอาเหยื่ออะไรต่อไปครับ eat healthy eat healthy healthy เออ นั่นแหละ ต้องเป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับ ลูเซียตื่นมา มึงตื่นท่าเดิม แล้วมึงก็ใส่สูท eat healthy เอาลูกบอลหาย วันนี้เราจะเอาบอลนะ โอ้บอลมี2ลูกเลย เอาไม่ปิดประตูอีก เปิดเกะให้ เปิด เอ้ยทำไมอันนี้ล็อก เปิด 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 ให้อีโจวิต้ามาปิดนะ ให้แม่บ้านมาปิด ปิด เฮ้ยเดี๋ยว เปิดแมปก่อน แมปอันไหน งงปุ่ม อ้าว นี่เรามาผิดทางว่ะ เอ้ย เดี๋ยวบอลตก ขอให้เราไปทางนี้ดิ เอาแล้วใครมาปิดประตู เค้กก็ปิด แต่เสือกไม่ปิด TV ต้องไปทางนี้หรือเปล่า ทางนี้ ปึ๊บ แล้วก็เปิดแมป เดี๋ยวเราอยู่ตรงไหน อ๋อ เราต้องไปทางนี้ ห้องนี้หรือเปล่า ถูกปะวะ เริ่มจะหลงบ้านมาแล้วครับ เหมือนจะมาผิดทาง ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย ใช่ ใช่ ใช่แน่ เพราะมันเขียนว่าบันได มันเป็นบันได โอเค โอ้โห บ้านมึงก็กว้างเกิน แล้วก็ทางไหนต่อ เปิดแมป เดินไปลงมันขึ้นบันไดต่อ โอเค ไปดิ ยาว เดินยาวครับ ถือลูกบอลไปด้วยครับ เปิดประตู อุ้ยเชี่ยตกใจ โห ยาม ยามมึงไปเลยนะ กูปิดประตูให้ โอ้ ห้องไหน ห้องนี้ ห้องนี้ส้วม อันนี้ส้วม อ้าว คนนี้ครับ เราต้องฆ่าอีป้านี่นะฮะ <coughs> อีป้า ป้าชื่อเอ็ด อ้าว ไล่เราครับ มันบอกว่า ฉันไม่มีเวลาว่างให้เธอหรอกนะ ผมวางบอลให้ ไม่ว่างใช่ไหม ไม่ว่างเหรอ ไม่มีเวลาให้เด็กใช่ป่ะ กูพังแก้ว ไม่ต้องแดก เข้าใจเปล่า ไม่ต้องแดกนะ เคป่ะ แล้วเราต้องทำไงต่อ เออ ช่างแม่ง <laughs> เดี๋ยวนะ อ้าว มันเปิดประตูมาให้อ่ะ อีโจวิต้า ฮัลโหล ลูเซียส เขาเอาอาหารมาเสิร์ฟใช่ป่าวะ และชื่อคลิป ชื่อข้ามันชื่อ อีเฮลที่ ให้เรา อีโจวิต้ามันต้องเอาข้าวมาส่ง เอาแฮมเบอร์เกอร์มาส่ง เราต้องวางยามันหรือเปล่าวะ เราต้องไปหายานะ ยาพิษ เราต้องไปหาบอดี้สแลม
Everything at the same time.
แล้ว
Now I know
ห้องครัวมันอยู่ตึกนู้นไม่ใช่เหรอวะ
always so flustered.
เราต้องไปหา ยาพิษก่อนนะฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยบ้านมึง โคตรใหญ่ ใหญ่แบบ double ชิบหายกลับไงวะเนี่ย อันนี้ห้องใคร เออ อันนี้ห้องแม่ ใช่ป่าวะ ห้องแม่ เราต้องไปห้องดูห้องครัวนะ เผื่อมันจะมียาบงยาเบื่อ ยาเบื่อ ยาพิษ บอดี้สแลมนะ ห้องครัวนี่ ทางนี้โปรครับ มาบ่อย ขึ้นเป็นอยู่ประตูเดียวนั่นแหละ อันนี้อะไร นี่ แฮมเบอร์เกอร์ มียาพงยาพิษอยู่แถวนี้ไหมวะ มีหรือเปล่า ฮัลโหล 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 ล็อกอีก มีอะไรกินมั่ง นี่ข้าวผมยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่เช้า <laughs> โอ้หิว อันนี้อะไรเนี่ย แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ก็ต้องหายาพิษ เอาเหล้าใส่ได้ไหม เผื่อป้ามันจะเมาอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ปัญญาอ่อน เปิดประตูแม่ง เราลองไปดูตึกนู้นนะครับ วิ่งจ็อกกิ้งไป บ้านแม่งก็โคตร double กว้าง เปิดไป ที่นี่มันที่ไหน มีโต๊ะสนุกเกอร์ด้วย อันนี้อะไร ชวนหยิบเหล้าไปด้วย อ้าวลุง สวัสดี
Agnes told me to get rid of these bloody rats before Thanksgiving.
ลุงกิน สไปซ์เปล่า นี่ขวดเขียวๆอาจจะ
I'd like to see her getting up off her fat arse and try it.
เป็น อย่างอื่น ทิ้งแม่งเลย
Oh my. Don't worry.
ลุง
I'll clean that up in a moment.
ลุงกินนมไหม นมเจ๊โตโต
Oh, bugger. Be a good boy and fetch me a bottle of 1933
ลุง กินไหม achievement อะไรโปร 2 อันเลย
You can manage that, can't you?
นี่ เดี๋ยวนะ ยาเบื่อหนู ไม่สามารถหยิบได้ตอนนี้ ควรจะหยิบตอนกลางคืนนะ ตอนที่ทุกคนหลับแล้ว อ๋อ นี่คือยาพิษที่เราต้องมาเอาใช่ไหม ยาเบื่อ หนู
Don't touch that, Lucius. That's poison, and it's highly lethal.
หรือว่าเราต้องไปนอนวะ นอนแล้วก็มาเอาตอนกลางคืน โอเค นอนใช่ปะ เฮ้ย เดี๋ยว เราต้องเอานมไปด้วย เราเป็นเด็กดี ไป ต้องไปนอนใช่ล่ะ แต่มันยังเช้าอยู่เลย เดี๋ยว เอ้ย มีสะพาน อ๋อ สะพาน อันนี้เด็กนี่ใคร มีน้ำเปล่าวะ มี เราต้องไปนอน บันไดอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ย กูขึ้นทางนู้นก็ได้ โอ้ อะไรวะ บันไดแค่นี้มันก็ขึ้นไม่ได้ ลูเซียเด้อ ไป กลับไปนอนครับ โอ้โอ้หัวใจเต้น หัวใจเต้นแรง ไป ห้องหมูนี่เป็นไงบ้าง โอ้โห เป็นห้องกักกันมาแล้วครับ กักกัน หมูกลายเป็นหมูแข็ง <laughs> หมูน้ำแข็ง โอเค ต้องรีบขึ้นไปนอน เปิดประตู อ้าว หวัดดีแม่
Be a good boy, Lucius, and see if Alistair needs help.
เฮ้ย ทางไหนวะ เออ ถูกแล้ว จะหลงบ้านแล้ว บ้านแม่งใหญ่เกิน กลับมานอน แล้วถือขวดนมมานอนด้วยนะครับ ก็อย่าลืมดื่มนมก่อนนอนนะ จะได้สูงๆปี๊ดๆนะฮะ <laughs> เกี่ยวปะวะ ไม่รู้สินะ เราต้องถือไฟฉายอะ โอ้โห แม่ง แสบตาเนี่ย อ้าว ชิบหายแม่ตื่น แม่กำลังตื่นอยู่ อย่าให้แม่เห็น โอ้โห ไฟฉายก็ไม่มี นี่ เอา ชิบหายล็อก เอา นี่ก็ล็อก ห้องนี้อ่ะ เอา เชี่ยแล้ว ปิดไฟก่อน ปิดไฟแล้วกูจะเห็นไหม เอา
Lucius,
เอา game over
go back to your bed right now.
ชิบหายแม่เห็นเรา เฮ้ย ประตูมันล็อกอะ กำ over เลย เฮ้ย เซ็งเป็ด เซ็งเลย game over ครับ ขอโทษ เอา อะไร อ๋อ ต้องตื่นใหม่ เดี๋ยว เราจะทำ เฮ้ย ประตูมันล็อกอะ ถือไฟฉายก่อน มา แม่จะไฟกับผมใช่ไหม ผมนี่ The Fast นะ ความเร็วของผมอะ แม่เปิดประตูมา ก็จะบอกว่า ห้ามให้เขาเห็นเรา ประตูนี้เปิดได้ด้วย ซ่อน ซ่อน ซ่อนสิ ซ่อน แอบแม่ในนี้อ่ะ โอ้โห เพลงโคตรวิว เราต้องมารื้อห้องนี้รอแม่ออกไปนะ เผื่อจะมีของเราของลับ เฮ้ย รองเท้าอ่ะ ใครเหรอเอารองเท้ามา ใส่ไว้ ในเกะ บ้าไปแล้ว เกะมี4-5ชั้น เยอะไปใส่ เยอะมาก ข้างบนมีอะไร มีอะไรก็ไม่รู้ มีเสื้อ ตู้เสื้อผ้า เหมือนเป็นห้องเก็บของนะ ไฟแม่งก็ โอ้โห ต้องทำลายหลักฐานเราต้องเก็บเก๊ครับเดี๋ยวเขารู้ว่าเคยมีคนอยู่ แม่ไปแล้วมั้ง เปิดเลยมะหนึ่งสองสาม ปึ๊บ ประตูเปิดได้ยังเยสเปิดได้แล้วเว้ย อ้าวอย่างนี้ก็ไม่รู้ครับว่าแม่อยู่ไหนก็ค่อนข้างจะเสี่ยงอะเรารีบไป ที่นั่นดีกว่า ปิดประตูด้วยเดี๋ยวเขารู้ แม่แบบอาจจะหิวข้าว เฮ้ยชิบหายเห็นเงาคนไหมครับ เราต้องแอบครับแอบ แอบในพงหญ้าครับลับๆในดงหญ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพลังจิตได้ว่ะเฮ้ย ทำให้หลอดไฟแตกเพลง เฮ้ย ไอ้ห่านี่เป็นนักสืบแม็กกัฟฟินนะแม็กไอ้นักสืบมาทำอะไรบ้านเรา มองไม่เห็นกูหรอกเอาชิบหายเปิดประตูไม่ได้กลับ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  เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย game over นักสืบเห็น ไอ้ชิบหายก็กูเปิดประตูไม่ได้ อะไรวะ เซ็ง เซ็งเป็ด fail ครับ fail เป็น double ครับ fail รอบสอง กูต้องมาแข่งกับแม่ใหม่ใช่ไหม มา แม่ออกจากห้องมาเร็วๆ ซ่อน ซ่อนซ่อนเปิดสิ เดี๋ยวนะถือไฟฉายก่อน ถือไฟฉาย fail ครับ fail ไปสองรอบแล้วรู้สึกเซ็งแบบ double เราก็ต้องฆ่าเวลา ในการรื้อเก๊ะเหมือนเดิม ทำไมแม่ไม่ไปสักที เสียงคนเปิดประตูครับ เสียงเดินนี่มันเสียงเราหรือเปล่าวะ เปิดประตูทิ้งไว้ด้วย เราต้องรีบไปครับ เฮ้ยเฮ้ยแม่เข้าห้องครัวจริงๆด้วยว่ะ เข้าแล้วก็ไม่ปิดประตูด้วยไง วิ่งเป็นเดอะฟาสผ่านไปเลยแล้วกัน สงสัยแม่หิวจริงๆด้วยครับอุ้ยเชี่ยตกใจหมด หัวใจเต้นแรง แม่หิวจริงๆด้วยครับ แม่มาหาอะไรกินตอนกลางคืน หิวตอนดึกอะไรเงี้ยนะ ใช้พลังจิต หลอดไฟอยู่ไหนวะ หลอดไฟ เฮ้ยนี่มันไกลมากเลยนะเว้ย เฮ้ยได้ละ พลังจิตยาย
What?
ไอ้นักสืบ เฮ้ยเชื่อ
Someone there.
เปิดประตู
Someone there.
รีบไปเอายาเบื่อเปิดประตูได้แล้วครับคือผมรู้แล้วเมื่อกี้แม่ง ผมลืมปิดไอ้นี่เว้ย ผมลืมเปลี่ยน skill เป็น skill แรกหยิบได้แล้วครับยาเบื่อ เยี่ยมรู้สึกก็ตื่นมาตัดฉากตื่นเลย แรม แล้วก็ ก็ได้ยาเบื่อหนูมาแล้ว หนูไม่ต้องแดกครับยาเบื่อเขามีไว้ให้คนแดก อ้าวใครเขาปิด TV โอ้ตายตายตาย อ้าวเปิด เราต้องทำอะไรวะ ไอเอด เราต้อง เอายาเบื่อไปใส่ ต้องไปใส่ในกับข้าวในแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ โอเค วิ่งไป อย่า รัวๆ
Be a good boy, Lucius, and see if Alistair needs help.
Green up, green up,
ทักเราสองคนเลยเป็นคนดังตรงนี้แหละ
Now I know why Mary was always so flustered.
โจวิต้าบนไร
God rest
ยางไม่เลิก โจวิต้าหยิบไปแล้ววะ ปิดประตูให้
Hey, guapo, I don't really have time for you right now.
โจวิต้า
Agnes is waiting for me.
ยกไปแล้ว ยกไปเสิร์ฟปิดประตูด้วยสิ ใส่ยาเบื่อ เหยาะเหยาะเหยาะ มึงเหยาะเป็นแม็กกี้เลย เก็บ แล้วมันตัดเข้า cutscene เลย แต่โจวิต้าแม่งไปส่งก่อนแล้วเราเหยาะที่หลัง <laughs> มีงี้ด้วยไหมเฮ้ย แดกไปแล้ว มีอีกา กา กา กาถุยไม่ใช่กา อ้าวเงาเห็นแค่เงาโอ้ไม่ซาดิสเลย แดกยาเบื่อตายแล้ว ก็มีอีกา กา ตายแล้วแย่ มันตายแล้ว กา ก็ตายอ่ะตายคาแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> โอ้ my god ตายไปอีกหนึ่งศพไอเอ็ดนะไอเอ็ด โอ้ปลดล็อก skill แบบ double เอ้ยปลด skill เดียวครับแต่ achievement มาแบบคู่เลย ในนักสืบ
This is a clear case of poisoning,
ฉันคิดว่าฉันคงต้องสอบสวนทุกคนแล้วล่ะ
and I need to interview everyone in the house again. Who prepares the food around here now?
มัน
I think it was Jovita, but I can't imagine she would be capable of something like this.
มัน คงโจวิต้า มันคงสงสัยโจวิต้านะ เพราะว่าโจวิต้าเป็น คนไอ้นี่
Oh my God!
โอ้ my god มันเกิดขึ้นได้ยังไง
Why is this happening?
เพราะโจวิต้าเป็นคนเอา
It's for me to decide who is capable of what, Mr.
อาหารไปให้นะ ฮะ
Wagner.
มันเป็นการตัดสินใจของฉัน
Would you consider vacating the house for a couple weeks until things calm down?
ว่าใครจะเป็น คนทำหรือ ไม่ได้ทำ
We can't possibly do that, Mr. MacGuffin. This is our home.
นักสืบ มันน่าจะ คิดแล้วล่ะครับว่า
We want to set things right.
มันไม่ใช่อุบัติเหตุ เพราะว่ายาเบื่อ ถ้ามันไม่มีคนเอาไปใส่มันจะไปอยู่ใน
The autopsy showed that she was poisoned.
แฮมเบอร์เกอร์ได้ไง ใช่ใช่
After questioning everyone in the house, it seemed nearly all of them had some reason to dislike her.
หลังจากการสอบสวน นั้นมีหลายคนเลยที่มันไม่ ชอบ หรือคือ เกลียดไอเอดอะ
Jovita, the Latina maid,
ครับเยอะแยะเลย นะครับ
was the one who brought food to her.
แต่ โจวิต้า
But this wasn't enough to press charges.
เป็น maid
I had no evidence of tampering.
เป็น คนรับใช้แม่บ้าน
Christmas was just around the corner, and I got an invite from Mr.
เป็น คนที่เอาอาหารไป ให้เธอ
Wagner
สรุป เลยนะครับ
to join them for dinner.
คือมีแต่คน เกลียดไอเอดนะ
I had my doubts about sharing a table with a possible murderer, but
เรา แค่ ล้างแค้นนะ
I had to know more.
ล้างแค้นที่ทุกคนเกลียด มันนะแล้วก็
But before I had any chance to snoop around, something else happened.
มันก็ไม่มี เวลา ให้เด็กด้วยนะครับ โอ้โห อย่างนี้มันต้องสมควร
No witnesses, no evidence.
ตายครับ เราไม่ผิดนะ โอ เค <laughs> แต่มันก็น่าจะสงสัยแล้วครับ
Something that can happen only on some very specific circumstances.
มันสัมภาษณ์ทุกคน เลย
Right weather,
ลูเซีย ก็โดนหรือเปล่า
right spot,
ก็ไม่รู้
and the right time.
แต่ตั้งแต่เล่นไมค์ไม่เห็นลูเซียมันพูดเลยครับ เอาล่ะครับ ก็ต้องเรียน skill นะครับ skill ใหม่ เพิ่งได้มาก็ต้องฝึกเรียนนะ อี
Ah, my boy, such prodigious results.
ยมทูต
I am thoroughly
ฉันจะสอนอะไรนายต่อดีเนี่ย ลูเซียส
Listen, I have something else to teach you.
นายได้ skill ใหม่มาแล้วนี่ สามารถควบคุมจิตใจคนได้
You have the ability
ให้แล้วก็สั่งให้เขาไปทำอะไรก็ได้
inside
เยสเจ๋ง
to look into people's minds and tell them what to do.
โอ้ โห สอนได้ยัง
Let's unlock this ability
สอนได้ยัง
Now, follow my instructions.
ให้กดเลข 3 3 แล้วก็สะกดจิต
Oh, very good.
งอ เมา เมา กดแบบรัวๆ อะไรวะ กด
That's my boy.
That's my boys อะไรวะ รู้สึกงง เดี๋ยวนะ เฮ้ยชุบ ต้องกดค้างเขาบอกวะ อะไรวะ งงแป๊บ เดี๋ยวนะ รอมันชาร์จเต็มก่อน เฮ้ยจุบ เอ้ยจุบว่า
Oh,
ใช้มันหยิบของ
very good.
แรม
Now, to continue your journey, Lucius, with your new skills, you should avoid detection and reap more souls for me.
ได้แล้วครับ ลูเซียส นายจงใช้ skill นี้ไปฆ่า คน อีก แล้วเอาวิญญาณมาให้ฉันนะ สรุปคือกูก็โดนใช้มาอีกรอบหนึ่ง เอาละครับ ก็ฆ่าเบื่อแล้วก็ขอจบคลิปนะครับ บ๊ายบาย